เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีเหล่าแฟนๆโบรูโตะนารูโตะทุกๆท่านด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำตัวเต็มเกี่ยวกับโบรูโตะในตอนที่ 16 นะครับผมซึ่งแน่นอนเราไม่ได้ทำในตอนที่มันออกมาเลยนะตอนนั้นใช่ไหมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าติดธุระนั่นเองซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำตัวเต็มให้ก็แล้วกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีทั้งความเมามันแล้วก็ดราม่านะครับเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ยแหละในเนื้อหาในตอนนี้นะครับซึ่งหลายคนน่าจะได้อ่านได้ดูกันแล้วแหละส่วนใครอยากหาอ่านเองก็แอปมังงะพัดนะครับที่เดิมเลยสามารถหาอ่านได้ที่นั่นก็ได้พร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าเปิดมาที่หน้าปกเนี่ยจะเป็นทางด้านเอดานะครับยืนสง่าเลยนะครับแล้วก็เขียนระบุไว้ว่าโคโนฮะเนี่ยมุ่งสู่หมู่บ้านซึนางอคุเระเพื่อช่วยเหลือกาละระหว่างนั้นเอดาก็นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าพอเปิดมาในเนื้อเรื่องเองเนี่ยมันจะย้อนหลังกลับไปในช่วงที่โบรูโตะเจอคาชินโคจิแล้วก็เปิดเผยความลับนะครับต้นกำเนิดของเทพสายฟ้าเหินของโบรูโตะนั่นเองซึ่งเอดาเนี่ยเขาจะย้อนดูช่วงเวลาที่โบรูโตะฝึกกับคาชินโคจินะครับแน่นอนมันก็จะมีการอธิบายว่าวิชาห้วงมิติเนี่ยคือหนึ่งในความสามารถพื้นฐานของโอซุสกิแบบเดียวกันกับการเหาะเหินเดินอากาศอะไรแบบนี้ใช่ไหมทำให้การย้ายร่างไปในสถานที่ต่างๆได้ในชั่วพริบตาไม่เกี่ยงว่าเป้าหมายนั้นเนี่ยจะเป็นตัวเองหรือเป็นผู้อื่นซึ่งตรงนี้คาชินโคจิอธิบายให้โบรูโตะได้ฟังนะครับและเขาก็เลยได้พูดต่อว่าในอดีตตัวของโบรูโตะเคยทำให้พลังแบบนี้เนี่ยบังเกิดขึ้นมาหลายหนแล้วแต่ทุกครั้งเนี่ยก็เป็นอุบัติเหตุภายใต้ข้อแม้จำกัดที่ไม่สามารถทำซ้ำสองได้นะครับพูดได้ว่าเป็นสิ่งที่ตัวของโบรูโตะเองเนี่ยยังควบคุมไม่ได้นั่นเองนะครับผมแล้วแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลังจากนี้อีก 6 ปีนะครับผมราวๆเนี่ยแหละตัวของโบรูโตะเนี่ยจะสามารถควบคุมพลังนี้ได้สำเร็จหรือว่าสมบูรณ์นั่นเองและพัฒนามันจนกลายเป็นวิชานินจาที่ใช้ในการย้ายร่างนะครับไปยังสถานที่ต่างๆได้ดั่งใจโดยการใช้จักระของตนเองนั่นเองนะครับผมโดยการ marking ลงบนโลหะและก็ทำการตรวจจับมันนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้คาชินโคจิเขาเลยบอกว่านั่นแหละมันคือวิชาเทพสายฟ้าเหินนะครับผมซึ่งโบรูโตะเลยบอกว่าฮะเทพสายฟ้าเหินใช่ชื่อวิชาเดียวกันกับวิชาของปู่ของโบรูโตะนะครับหรือว่าโฮคาเงะรุ่นที่ 4 อย่างนามิคาเซมินาโตะนั่นเองนะครับที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับวิชานี้อันหนึ่งนะครับตัวของโบรูโตะในอีก 6 ปีนะครับเป็นคนตั้งชื่อวิชานี้เองเลยด้วยอันที่จริงแล้วเนี่ยมันคือคนละวิชากันเลยนะเพราะว่าตัวของโบรูโตะเองเนี่ยไม่ได้รู้จักเทพสายฟ้าเหินแบบจริงๆนั่นเองนะครับแต่ดูเหมือนว่าในระหว่างการค้นหาวิธีควบคุมวิชานินจาห้วงมิติเวลาเนี่ยตัวของโบรูโตะเนี่ยจะคิดค้นวิชาเทพสายฟ้าเหินในแบบฉบับพิสดารนะครับผมที่ให้ผลลัพธ์แบบเดียวกันเกือบเป๊ะๆนะครับออกมาได้นั่นเองนะครับโดยวิธีการของตนเองซึ่งตัวของโบรูโตะเขาเลยบอกว่าคิดค้นอย่างนั้นเหรอ ฉันจะอัจฉริยะไปแล้วมั้งฟังดูกดดันตัวเองในตอนนี้ไปหน่อยหรือเปล่านะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับหลังจากนั้นโบรูโตะก็ฝึกในการใช้วิชาเทพสายฟ้าเหินซึ่งแน่นอนนะครับโคจิเขาอธิบายต่อว่าตัวกลางที่ดีที่สุดในการ marking นะครับผมด้วยจักระนั่นก็คือโลหะนั่นคือคำตอบอันเหมาะสมที่สุดที่ตัวของโบรูโตะจะไปถึงได้ด้วยการลองผิดลองถูกนั่นเองหลังจากที่โบรูโตะได้ยินแบบนี้แล้วนะครับตัวของโบรูโตะเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าโลหะอย่างนั้นเหรอแสดงว่าดาบเล่มนี้ซึ่งพอโบรูโตะพูดแบบนี้เนี่ยคาชินโคจิเขาเลยตอบกลับมาว่าแน่นอนไม่ว่าจะดาวกระจายมีดสั้นไปจนถึงอุปกรณ์เครื่องประดับภาชนะอาหารโลหะทุกอย่างล้วนเป็นตัวกลางในการเคลื่อนย้ายได้ทั้งนั้นยิ่งอยู่ในขอบเขตที่ตามองเห็นแล้วด้วยแล้วก็น่าจะทำให้ย้ายร่างได้สะดวกและแม่นยำมากขึ้นซึ่งพอหลังจากที่คาชินโคจิพูดแบบนี้เนี่ยโบรูโตะเขาเลยตอบกลับมาว่าขอบเขตที่ตามองเห็นก็แปลว่าการเหินไปไกลๆเนี่ยมันยากอย่างนั้นเหรอซึ่งหลังจากนั้นนะครับคาชินโคจิเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าจะยกตัวอย่างยังไงดีล่ะยกตัวอย่างนะสมมติว่ามีดาวกระจายที่ marking เป็นตัวกลางปักอยู่ในที่ไกลลิบๆจากจุดนี้ไปทางทิศเหนือและก็ทิศใต้และตัวของเธอนั้นเนี่ยตรวจจับจักระตัวกลางเพื่อลองเคลื่อนย้ายดูในกรณีนี้เนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าตัวของเธอนั้นเนี่ยจะไปโผล่ทางด้านดาวกระจายทิศเหนือหรือว่าทางด้านทิศใต้กันแน่ซึ่งโบรูโตะเองเนี่ยเขาเลยบอกนั่นสินะท่าทางจะยากน่าดูคาชินโคจิเองก็เลยบอกว่าถ้าตัวกลางมีอยู่แค่ชิ้นเดียวเสมอไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหาหรอกนะแต่แบบนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าใช้ความสามารถของวิชาได้ไม่เต็มที่ตอนนั้นเองเนี่ยฉันจึงได้คิดได้ว่าถึงไอเดียเรื่องการใช้ symbol หรือว่าสัญลักษณ์ยังไงล่ะโลหะที่มีรูปร่างต่างกันหลายๆแบบมาเป็นตัวกลางการ image ถึงภาพการนึกถึงภาพ symbol พวกนั้นแล้วเนี่ยจะทำให้ตัวของเธอเนี่ยย้ายร่างไปยังพิกัดที่อยู่ไกลๆได้อย่างแม่นยำและก็ตามความตั้งใจของเธอยังไงล่ะซึ่งตัวของโบรูโตะเองเนี่ยเขาเลยบอกว่าเข้าใจแล้วแปลว่าเตรียมโลหะหลายๆรูปแบบเอาไว้เผื่อสำหรับการย้ายไปที่ไกลๆก็พอสินะซึ่งตัวของคาชินโคจิก็เลยบอกว่าถูกต้องแล้วแค่ว่าการเคลื่อนย้ายไปที่ไกลๆนั้นเนี่ยมันจำเป็นจะต้องอาศัยการมีสมาธิขั้นสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะซึ่งโบรูโตะเองเขาเลยบอกว่าเข้าใจแล้วยิ่งไกลเนี่ยมันก็ยิ่งยากใช่ไหมแบบนี้เห็นที่เนี่ยจะต้องฝึกกันให้หนักขึ้นแล้วซึ่งตัวของคาชินโคจิเองก็เลยบอกว่าฟังนะโบรูโตะตัวนายในตอนนี้เนี่ยเพิ่งได้รับหลักการและความรู้ที่ตัวของนายเองในอนาคตใช้เวลาสะสมมาเป็นระยะเวลาหลายปีแต่ความรู้เนี่ยก็เป็นเพียงแค่ความรู้กว่าที่นายเนี่ยจะพูดได้เต็มปากว่าการฝึกเทพสายฟ้าเหินจนสำเร็จถ่องแท้อย่าลืมซะว่าความทุ่มเทอย่างหนักคือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะซึ่งหลังจากนั้นนะครับโบรูโตะเองเนี่ยก็เหินไปตรงดาวกระจายที่มันติดอยู่ตรงกิ่งไม้ใช่ไหมโบรูโตะก็เลยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกจัดมาเรื่อยๆได้เลยมีอะไรที่ต้องทำอยู่แบบนี้เนี่ยเป็นภูเขาเหล่ากาอยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นก็ตัดมาที่รังลับของโอโรจิมารุที่พวกนี้เขาไปอยู่กันนั่นแหละซึ่งพอตัดมาที่รังลับแล้วเนี่ยคือโบรูโตะมันก็ตัดแบบว่าคำพูดมาในเรื่องว่าหมายความว่ายังไงถ้ามองเห็นอนาคตที่ดีกับอนาคตที่เลวร้ายได้ แล้วเราเนี่ยเอาไปบอกกับทุกคนเพื่อขอความร่วมมือมันก็น่าจะเป็นไปในทางที่ดีได้แน่ๆไม่ใช่งั้นหรอซึ่งตัวของคาชินโคจิเองเนี่ยพอคุยถึงเรื่องนี้นะครับเขาก็เลยได้บอกว่าพูดไปเนี่ยก็เหมือนประชดนะแต่ยิ่งมีคนรู้มากเท่าไหร่เนี่ยอนาคตก็จะยิ่งเปลี่ยนแปลงรูปลักษณะไปมากขึ้นเท่านั้นเพราะว่ารู้นี่แหละเลยปฏิบัติตัวให้เหมือนกับตอนก่อนที่จะรู้ไม่ได้อีกผลคืออนาคตเนี่ยจะแตกแขนงออกไปอย่างซับซ้อนทำให้การที่เราจะคาดเดาเนี่ยมันก็ยากขึ้นไปอีกนะโบรูโตะจนข้อได้เปรียบจากการอ่านอนาคตล่วงหน้าของพลังสารทิศเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่เรียกได้ว่าไร้ความหมายไปเลยทีเดียวฟังนะไม่ว่าจะดีหรือจะร้ายการรู้ล่วงหน้าถึงอนาคตเนี่ยก็เป็นแค่การกระทำให้อนาคตเนี่ยพังลงก็เท่านั้นเองยิ่งได้ล่วงรู้อนาคตมากเท่าไหร่คนคนนั้นเนี่ยก็จะยิ่งหลุดออกจากรางที่มีชื่อว่าชะตากรรมมากขึ้นเท่านั้นจนกลายเป็นจุดเอกฐานหรือตัวตนอันผิดแปลกยังไงล่ะที่ทำให้อนาคตเนี่ยเกิดความไม่แน่ไม่นอนซึ่งโบรูโตะเองก็เลยบอกว่าจุดเอกฐานอย่างนั้นเหรอซึ่งคาชินโคจิเองเขาเลยได้พูดต่อว่าในการจะมุ่งไปสู่อนาคตที่ดีเนี่ยอย่าให้มีคนจำนวนมากรับรู้อนาคตเนี่ยฉันว่าน่าจะดีกว่านะหน้าที่ของพวกเราที่เป็นจุดเอกฐานของชะตากรรมคือการค่อยๆผลักดันเส้นทางสู่อนาคตที่ดีจากในเงามืดยังไงล่ะซึ่งโบรูโตะเองก็เลยบอกพวกเราอย่างนั้นเหรอพูดผิดไปหรือเปล่าซึ่งคาชินโคจิเขาเลยบอกว่าเธอเองเนี่ยก็เป็นแล้วเรียบร้อยนะไอจุดเอกฐานของชะตากรรมเหมือนกับฉันเนี่ยซึ่งโบรูโตะอึ้งไปเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะตัดมาที่เอดาที่กำลังมองการสนทนาใช่ไหมคาชินโคจิเนี่ยที่รู้ว่าเอดาต้องมองเขาแน่ๆเนี่ยเขาเลยบอกว่าไม่ช้าก็เร็วเธอเองที่มองดูข้อมูลของพวกเราอยู่ก็ด้วยนะเอดาเนี่ยถึงกับงงเลยแล้วก็พูดขึ้นมาว่าจุดเอกฐานของชะตากรรมอย่างนั้นเหรอซึ่งแน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยเอดาอยู่กับทางด้านซูมิเระแล้วก็ทางด้านซาราดะเองเนี่ยเขาเลยได้พูดขึ้นมาว่ายังไงเอดาได้เรื่องอะไรหรือเปล่าซึ่งทางด้านเอดาเองนะตอนนี้เองเนี่ยเขาเอาเดมอนหลับอยู่ใช่ไหมเขาเลยบอกว่าดูเหมือนว่าสาเหตุที่บรูโตะไม่ได้บอกอะไรเรามากนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็มีเหตุผลของเขาอยู่จริงๆซะด้วยสินะคิดว่าเขาเนี่ยคงจะตั้งใจทำแบบนี้เพื่อไม่ให้พวกเธอเนี่ยต้องเจอกับอันตรายที่ไม่ควรที่จะเจอยังไงล่ะซึ่งทางด้านตัวของซาราดะเองเนี่ยเขาเลยบอกว่าก็อาจจะใช่อยู่หรอกนะอิตาบ้านั่นเนี่ยชอบแบกรับอะไรไว้ทุกอย่างไว้คนเดียวอยู่เรื่อยเลยฝั่งโคโนฮะเองเนี่ยก็พอๆกันเห็นอยู่ตามตาแท้ๆว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีศัตรูร่วมกันแต่ดันมองบรูโตะว่าเป็นศัตรูไม่เลิกสักทีอย่างน้อยๆเนี่ยพวกเราเนี่ยก็ควรจะเป็นกำลังให้กับเขาสิตอนนี้เนี่ยบรูโตะอยู่ที่ไหนหรอเอดาซึ่งตัวของซูมิเระเองเนี่ยที่ฟังอยู่สักพักหนึ่งนะครับเขาก็เลยได้บอกว่าซาราดะฉันคิดว่าบางทีบรูโตะคุงเนี่ยคงไม่อยากจะให้พวกเราเนี่ยรู้หรอกนะซึ่งซาราดะก็งงว่าเฮ้ยทำไมมึงถึงไม่เข้าข้างกูเพราะว่า2คนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ถูกผลกระทบจากพลังเอดาใช่ไหมซูมิเระเองเนี่ยเขาเลยบอกว่า พวกเราเนี่ยเข้าข้างโบรูโตะคุงอย่างเปิดเผยอยู่ก็จริงนะแต่ก็แทบไร้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับตัวของเขาเลยแต่ว่านะเพราะว่าความไม่รู้เนี่ยแหละพวกเราถึงได้วางตัวเป็นอิสระในหมู่บ้านได้อยู่แบบนี้ซึ่งตัวของซาราดะเองเนี่ยก็เลยบอกว่าหัวหน้าห้องพูดอะไรออกมานะซึ่งซูมิเระเองเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าเพราะงั้นฉันคิดว่าสิ่งที่พวกเราควรจะทำในตอนนี้ไม่ใช่การไล่ตามโบรูโตะหรอกนะซาราดะเองก็เลยสวนกลับมาเลยว่าแต่หัวหน้าห้องก็เห็นไม่ใช่หรอว่าอิตาบ้าโบรูโตะนั้นเนี่ยดีไม่ดีอาจจะถึงขั้นตายไปเลยก็ได้นะหมอนั่นเนี่ยรับมือกับไอ้พวกนั้นคนเดียวไม่ไหวหรอกมันเนี่ยสิ้นคิดเกินไปแล้วซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยมันทำให้ตัวของซูมิเระเองเนี่ยเขาเลยได้สวนกลับมาว่าที่กลายเป็นแบบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะพวกเราเนี่ยอยู่ถ่วงแข้งถ่วงขาเขาหรือเปล่าซึ่งตัวของซาราดะเนี่ยก็เลยบอกว่าหัวหน้าห้องเธอพูดอะไรออกมานะซึ่งตัวของซูมิเระเองเนี่ยเขาเลยยังพูดต่อว่าลองคิดถึงความรู้สึกของโบรูโตะคุงเขาบ้างสักนิดไม่ได้เชียวงั้นเหรอซาราดะซึ่งตัวของซาราดะก็เลยงงเข้าไปใหญ่ว่าเฮ้ยมึงกำลังพูดถึงเรื่องอะไรใช่ไหมซึ่งตัวของซูมิเระเนี่ยเขาเลยบอกว่าคิดว่าที่เขาทำลงไปเพราะว่าอยากจะทำหรือยังไงบางทีมันอาจจะมีเรื่องที่อยากจะเล่าแต่เล่าไม่ได้อยู่ก็ได้เคยคิดถึงความขมขื่นนั้นบ้างไหมซึ่งตัวของซาราดะเองพอได้ยินเรื่องนี้เนี่ยถึงกับงงแล้วก็เหงื่อตกเลยนะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าหัวหน้าห้องฉันไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอพูดซึ่งทางด้านตัวของซูมิเระเองเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่ใช่แค่โบรูโตะคุงหรอกนะความรู้สึกของฉันเองก็ด้วยเธอเคยคิดถึงบ้างหรือเปล่าเธอก็รู้นี่ว่าฉันเนี่ยชอบโบรูโตะคุงเขาอยู่ทั้งๆที่เธอเนี่ยรู้แต่เธอเนี่ยกลับโผล่เข้าไปกอดเขาก่อนใครเพื่อนเลยนะซาราดะซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยซาราดะเริ่มแบบสีหน้าเริ่มกังวลและซูมิเระเองก็เลยได้พูดต่อว่าตัวฉันเนี่ยคิดว่าเข้าใจความรู้สึกของซาราดะอยู่หรอกนะในสถานการณ์นั้นเนี่ยซาราดะจะทำแบบนั้นมันก็ไม่ได้แปลกอะไรแต่ซาราดะล่ะคิดยังไงในตอนนั้นต่อหน้าต่อตาฉันเธอเคยคิดถึงหัวอกของฉันบ้างหรือเปล่าซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยซาราดะเองเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแบบว่าผิดเล็กน้อยนะครับตัวของเอดาเองเนี่ยเหงื่อตกแล้วก็ดูตื่นเต้นเนาะเขาก็แอบคิดในใจว่าบรรยากาศนี่มาคูสุดๆเลยอึดอัดจนกระดิกตัวเนี่ยไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวเลยนะเนี่ยแต่ก็สนุกสุดยอดเลยนะเอาอีกเอาอีกเยอะๆเลยบรรยากาศแบบนี้นะครับโรคจิตแน่เลยตัวของเอดานะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของซูมิเระเนี่ยเขาก็ยังคงพูดต่อไปว่าขอโทษนะฉันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงพูดแบบนี้ออกไปมันไม่ใช่เวลาที่จะมาทำตัวแบบนี้อยู่แท้ๆนะครับซาราดะเองเนี่ยพอได้ยินเนี่ยดูเหมือนเขาก็จะไม่ได้โกรธอะไรนะครับสุดท้ายแล้วซูมิเระเนี่ยก็วิ่งหนีออกไปจนกระทั่งตัวของซาราดะก็เรียกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนหัวหน้าห้องซึ่งตัวของซูมิเระเองเนี่ยก็เลยหันกลับมาบอกว่าต้องให้ฉันเนี่ยเป็นหัวหน้าห้องไปถึงเมื่อไหร่งั้นเหรอซาราดะฉันเนี่ยซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็แยกย้ายกันไปเนาะซาราดะก็รู้สึกผิดพอสมควรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าเอดาเนี่ยจะได้รับการติดต่อจากชิกามารุโดยที่ชิกามารุเนี่ยพูดมาว่าเอดาชิกามารุพูดนะขอเวลาเดี๋ยวสิมีเรื่องจะคุยด้วยนิดนึงนะหลังจากนั้นนะครับก็ตัดมาที่ไดเมียวของแคว้นไฟนะครับแล้วก็พวกผู้นำระดับสูงนะครับที่เป็นเพื่อนของโฮคาเงะรุ่นที่3อย่างตัวของฮิรุเซนนั่นเองนะครับซึ่งทางด้านตัวของไดเมียวเนี่ยเขาพูดว่าตกลงมันยังไงกันแน่มันโผล่หัวออกมาหลายรอบแล้วไม่ใช่งั้นเหรออุตส่าห์จับตัวมันได้แล้วครั้งหนึ่ง แต่ดันปล่อยให้มันเนี่ยหลุดไปได้เนี่ยนะกับอีแค่นินจาจรจัดคน2คนทำไมถึงจัดการมันทิ้งไวๆไม่ได้กันล่ะพวกนายซึ่งตอนนั้นเองนะครับพวกผู้นำระดับสูงเนี่ยเขาเลยบอกว่าต้องขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงครับท่านไดเมียวซึ่งหลังจากนั้นไดเมียวก็เลยบอกว่ารีบๆจับตัวมันมาประหารซะหากทำไม่ได้แล้วก็ฉันจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมาแสดงความรับผิดชอบนายเข้าใจใช่ไหมซึ่งผู้นำระดับสูงเนี่ยเขาเลยบอกว่าท่านไดเมียวได้โปรดไว้วางใจเราจะสังหารมันให้ได้ตามความประสงค์ของท่านอย่างแน่นอนซึ่งก็ตัดมาที่ชิกามารุที่เข้ามาคุยกับเอดานะครับผมโดยที่ตัวของชิกามารุเนี่ยส่วนตัวฉันแล้วเนี่ยไม่ค่อยอยากจะมาเจอหน้าคุยกับเธอตรงๆสักเท่าไหร่หรอกนะเอดาเห็นหน้าเธอแล้วสมองมันตื้อๆไปหมดเลยอะซึ่งตัวของเอดาก็เลยบอกว่าไม่อยากให้หน่วยตรวจจับเนี่ยได้ยินใช่ไหมล่ะชิกามารุแต่ฉันเนี่ยชอบเวลาในตอนที่นายวางตัวไม่ถูกอย่างนี้แหละมันน่ารักดีซึ่งชิกามารุเองเนี่ยเขาเลยบอกว่าแล้วเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ของซึนะซึ่งตัวของเอดาเขาเลยบอกว่าเสียใจด้วยที่ต้องบอกว่าเป็นไปตามที่คุณคิดเลยพฤกษาเทวมนุษย์หน้าใหม่เนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วมันชื่อว่าริวต้นแบบของมันก็คือเด็กซึนะคนนั้นนั่นแหละซึ่งชิกามารุก็เลยนึกออกนะครับว่าชินกิงั้นเหรอโถเว้ยซึ่งตอนนั้นเองนะครับเอดาเขาเลยบอกว่าส่วน target ก็คือคนที่เป็นคาเซคังเงะนั่นแหละไม่ผิดโผไปจากนี้หรอกซึ่งตัวของชิกามารุก็วางว่าเป็นกาละใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยเขาถูกผนึกเลยอยู่ในสภาวะที่ปลอดภัยแต่ริวเนี่ยสามารถที่จะปลดผนึกที่ว่านั้นได้งั้นเหรอคงเป็นเพราะเดิมทีเป็นวิชาของตัวเองละมั้งซึ่งหลังจากนั้นนะครับชิกามารุเองเนี่ยเขาเลยได้พูดขึ้นมาว่าถ้าไม่จัดการกับริวกาละเนี่ยก็อาจจะตกอยู่ในอันตรายใช่ไหมต้องรีบเปิดภารกิจให้มุ่งหน้าไปยังซึนะทันทีแล้วสินะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอดาเขาก็เลยได้บอกว่าอ๋อจริงสิภาพที่ฉันดูคือภาพเมื่อหลายชั่วโมงก่อนหน้านี้นะหมายถึงไม่ใช่ภาพ real time นะก็แสดงว่าพวกนายเนี่ยควรต้องรีบจัดการนะเพราะว่าในกลุ่มของพวกมันเนี่ยมันมีตัวปัญหาอยู่ในตอนที่ฉันเนี่ยดูพวกมันด้วยเซนริกันของฉันเนี่ยจู่ๆเจ้าหมอนั่นเนี่ยมันก็แอบจ้องตาฉันเนี่ยกลับได้เหมือนกันซึ่งชิกามารุเองเนี่ยเขาเลยบอกว่าเป็นไปได้ด้วยงั้นเหรอด้วยความสามารถอะไรของมันเนี่ยซึ่งเอดาเองเนี่ยเขาเลยบอกว่าอันนั้นเนี่ยฉันก็ไม่รู้สินะเล่นเอาหน้าซีดเลยล่ะไม่รู้หรอกว่าถ้ามองต่อไปแล้วเนี่ยจะโดนทำอะไรบ้างเพราะอย่างนั้นแหละก็เลยไม่ขอดูพวกมันต่อแบบ real time จะดีกว่าโทษทีก็แล้วกันซึ่งตอนนั้นเองนะครับชิคามารุเองเขาเลยบอกว่าได้สิไม่ต้องฝืนไปหรอกนะเอดาดู log ในอดีตหรืออะไรแทนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลแบบไหนรู้แล้วเนี่ยก็ช่วยรายงานฉันทีก็แล้วกันซึ่งเอดาก็เลยบอกว่าแล้วก็เรื่องของโบรูโตะคุงมันเป็นฝีมือของนายใช่ไหมล่ะที่ใช้มิสกิเนี่ยไปปล่อยให้โบรูโตะคุงหนีไปได้ซึ่งตัวของชิกามารุเองเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอพูดไปเรื่อยนะมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดแบบนี้ซึ่งตัวของเอดาเนี่ยเขาเลยบอกว่าเอ้ยไม่ต้องมาทำเป็นไก่หรอกไม่ต้องห่วง ฉันเนี่ยไม่ไปฟ้องพวกโคโนฮะหรอกนะขืนจุดยืนของนายสุ่มเสี่ยงตัวฉันเองเนี่ยก็คงจะลำบากไปด้วยแล้วก็อีกอย่างนะซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยมันทำให้ตัวของเอดานึกถึงคำโบรูโตะที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยแค่พูดว่าเขาไม่ขอบอกพวกคุณไม่ได้หมายความว่าโบรูโตะจะโกหกสักคำสักหน่อยนะครับเอดาเขาเลยบอกว่าที่สำคัญเนี่ยไม่อยากให้โบรูโตะคงเขาลำบากใจนะชิกามารุเนี่ยเขาเลยมองนะครับเอดาเนี่ยเขาเลยบอกว่าอย่าใส่ใจเลยเรื่องของฉันน่ะคาวากิเองเนี่ยก็ตกลงปรงใจที่จะร่วมมือกับโบรูโตะแล้วด้วยถ้าทำอะไรกับพฤกษาเทวมนุษย์ได้อย่างน้อยๆก็อย่าเข้าไปเกะกะพวกเขาจะดีกว่านะชิกามารุซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยตัวของชิกามารุเขาเลยบอกว่าเอดาโบรูโตะเนี่ยมีผู้ร่วมมือปริศนาอยู่คนนึงเธอเห็นมันด้วยหรือเปล่าซึ่งเอดาเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับชิกามารุก็เลยสวนกลับมาว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยส่งเสียงคุยกับฉันในสภาพของกบและกบนั่นเนี่ยหน้าตามันก็คุ้นๆอยู่นะคาชินโคจิใช่หรือเปล่าเอดาซึ่งเอดาเนี่ยเขายังไม่ทันพูดนะครับกบเนี่ยมันก็โผล่มาตรงท้ายทอยของเอดาเนาะซึ่งโผล่มาจากผมนั่นแหละพอมันโผล่มานะครับมันก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าหัวแหลมดีนี่นาราชิกามารุใช่อย่างที่นายพูดนั่นแหละฟังให้ดีนะจะบอกแต่เฉพาะจุดสำคัญสำคัญไม่ต้องถามอะไรเข้าใจไหมซึ่งตัวของชิกามารุก็บอกฮะและตัวของกบมันก็พูดออกมาเลยว่าซารุโทบิโคโนฮามารุอุจิวะซาดะดะแล้วก็มิซึกิส่ง3คนนี้ไปยันแคว้นคาเซโนะคุนิซะหรือว่าหมู่บ้านซึนะงาคุเระนั่นแหละริวหรือมัตสึริน่าจะปรากฏตัวขึ้นที่ไหนสักแห่งที่นั่นหรือไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะโผล่มาทั้งคู่เลยก็ได้นะให้ความร่วมมือกับนินจาซึนะ2คนจัดการกับพวกมันซะซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวของชิกามารุเองก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนสิหมายความว่ายังไงอธิบายมาซิด้วยเหตุผลที่พอจะรับได้นะซึ่งกบมันก็เลยบอกว่าบอกแล้วไงว่าไม่ต้องถามถ้าพวกเขาไม่ยอมรับฟังนายก็คิดเหตุผลที่ฟังขึ้นแล้วก็อธิบายให้พวกเขาฟังเองก็แล้วกันชิกามารุเองบอกว่าไงนะซึ่งกบเนี่ยมันก็เลยบอกว่าอีกเรื่องนึงอย่าปล่อยให้ตัวของอุซุมุกิฮิมาวริเนี่ยออกไปจากโคโนฮะเด็ดขาดแม่นั่นเนี่ยโดนจูล่าหมายหัวอยู่หากปล่อยให้ออกไปนอกหมู่บ้านก็อาจจะเป็นการเรียกให้มันมาก็ได้แล้วพอเป็นแบบนั้นแล้วแม่นั่นเนี่ยได้ตายแน่ๆซึ่งหลังจากนั้นนะครับกบมันก็เลยได้พูดต่อโดยที่ความอึ้งของชิกามารุเนี่ยยังคงมีอยู่นะกบมันก็เลยบอกว่าโชคดีนะที่จูล่าเนี่ยมันตีคุณค่าทางวัฒนธรรมของโคโนฮะเอาไว้สูงมันจึงไม่ต้องการที่จะสู้รบปรบมือกันในหมู่บ้านนึกซะว่าแค่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยก็วางใจได้เปาะหนึ่งตราบเท่าที่ไม่ได้มีเหตุใหญ่โตอะไรนะในทางกลับกันสมมติว่าจูล่าแวะมายันร้านหนังสือเนี่ยหรือทำอะไรก็แล้วแต่ให้นายเนี่ยช่วยสั่งเอาไว้ด้วยว่าให้ปฏิบัติกับมันเหมือนกับลูกค้าทั่วๆไปก็แล้วกันซึ่งตัวของชิกามารุเองเนี่ยเขาเลยบอกว่านั่นพูดจริงจังหรือเปล่าซึ่งกบเนี่ยมันก็เลยบอกว่าไม่ได้ล้อเล่นหรืออะไรทั้งนั้นแหละฟังนะสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือห้ามไปกระตุ้นให้จูล่ามันโมโหเด็ดขาดให้คิดซะว่าหากทำให้มันเนี่ยเอาจริงขึ้นมาโอกาสชนะของพวกเราเนี่ยจะไม่เหลือแม้แต่นิดเดียวเลยนะค่อยๆจัดการกับพรรคพวกของมันด้วยกำลังรบที่น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้โดยไม่เข้าไปยุ่งย่ามกับจูล่าหรือหากจูล่ามันโผล่หัวออกมาในตอนนั้นให้หนีเอาชีวิตรอดเอาไว้ก่อนและกบเนี่ยมันก็กระโดดออกจากหลังตัวของเอดาใช่ไหมแล้วมันก็บอกว่า หมดเรื่องที่จะพูดแค่นี้ขอให้โชคดีและหลังจากนั้นนะครับชิกามารุพยายามที่จะเรียกแล้วก็พูดคุยต่อเนาะแต่กบเองเนี่ยมันก็บอกว่าอาจจะล่าช้าไปสักหน่อยแต่ขอบคุณที่ช่วยโบรูโตะให้หนีรอดออกมาได้ทั้งที่ไม่มีหลักประกันอะไรสักอย่างแต่นายเนี่ยกลับทำตามหัวใจของตนเองถึงขั้นหันหลังให้กับกฎเกณฑ์ของหมู่บ้านและพวกพ้องแล้วทำในสิ่งที่ตนเนี่ยเชื่อมั่นว่าถูกต้องฉันเนี่ยจะไม่บังคับอะไรทั้งนั้นจงทำตามใจของตัวเองซะชิกามารุเพื่อมุ่งสู่อนาคตที่ดีของหมู่บ้านยังไงล่ะและกบมันก็หนีไปชิกามารุเนี่ยถึงกับเครียดหยิบบุหรี่ขึ้นมาดูดเลยนะครับและชิกามารุก็เลยบอกว่าให้มันได้อย่างนี้สิวุ่นวายชะมัดเลยหลังจากนั้นนะครับเอดาเองเนี่ยก็เลยบอกว่าทำตามหัวใจอย่างนั้นเหรอซึ่งซูมิเระเองเนี่ยมาแอบอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะครับแล้วก็มาคิดว่าทำไมเนี่ยตัวของเขาถึงได้พูดแบบนั้นออกไปนะครับแล้วก็ตัดมาที่แคว้นคาเซโนะคุนินั่นเองนะครับหรือว่าซึนะงาคุเระนั่นเองเนาะซึ่งแน่นอนซาราดะมิสกิแล้วก็โคโนฮามารุเนี่ยมาถึงเป้าหมายแล้วนะครับแล้วมิสกิเองเนี่ยเขาเลยบอกว่าซาราดะมีอะไรหรือเปล่าซาราดะบอกเปล่าไม่มีอะไรหรอกไม่เป็นไรซึ่งตัวของโคโนฮามารุเองเนี่ยเขาบอกว่าอย่ามัวแต่เหม่อกันสิเดี๋ยวนินจาซึนะเนี่ยเขาก็หัวเราะเยาะเรากันเอาหรอกหลังจากนั้นนะครับตัวของนินจาซึนะก็โผล่มาใช่ไหมแล้วก็เรียกว่าอาจารย์โคโนฮามารุซึ่งโคโนฮามารุแหงนหน้าขึ้นไปเนี่ยก็เป็นโยโดะแล้วก็อารยะนะครับที่มารับพวกเขาใช่ไหมหลังจากนั้นนะครับตัวของโยโดะเนี่ยเขาเลยบอกว่ายินดีต้อนรับสู่แคว้นคาเซโนะคุนินะคะซึ่งตัวของอารยะก็เลยบอกว่าขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับอาจารย์ซึ่งตัวของโคโนฮามารุเนี่ยเขาเลยบอกว่าฝากตัวด้วยก็แล้วกันรีบไปกันเถอะหลังจากนั้นเนี่ยเขาไปยันจุดเป้าหมายนะครับผมแล้วก็มีคนพูดขึ้นมาว่าเขตพื้นที่ที่มีหินรูปทรงเสางอกให้พืบเท่าที่ได้ฟังมาพิกัดเนี่ยคือแถวๆนี้สินะหลังจากนั้นนะครับตัวของมิสกิเองเนี่ยเขาเลยบอกว่าครูครับทำไมรุ่นที่8ได้ข้อมูลนี้มาจากที่ไหนงั้นเหรอครับซึ่งตัวของโคโนฮามารุเองเนี่ยเขาเลยบอกว่าฉันเองเนี่ยก็ไม่รู้หรอกนะแต่ได้ยินมาว่าเชื่อถือได้พูดตามตรงครูเองเนี่ยก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะมิสกิซึ่งตอนนี้จะตัดฉากมาที่โยโดะนะครับแล้วก็ซาราดะที่โยโดะเนี่ยเขาได้ถามขึ้นมาว่าไงไม่ได้เจอกันนานเลยนะซาราดะดูเธอเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลยนะรสนิยมของผู้ของเธองั้นเหรอแบบนี้ซึ่งตัวของซาราดะเองเนี่ยเขาเลยบอกว่าเฮ้ยบ้าหรือเปล่าไม่ใช่แบบนั้นโยโดะเองเนี่ยเขาเลยบอกว่าเหรอก็เอาเถอะแล้วแต่เธอก็แล้วกันซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยโคโนฮามารุบอกเจอแล้วพฤกษาเทวมนุษย์มันโผล่มากัน2คนเลยซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยพวกริวแล้วก็มัสลีเจอกบใช่ไหมแล้วมันบอกอะไรกันครับเนี่ยไอ้กบตัวนี้ซึ่งตัวของโคโนฮามารุเองเนี่ยก็เลยบอกว่าหน่อยแน่เล่นมากัน2คนเลยงั้นเหรอซึ่งตัวของมัสลิเองก็เลยบอกว่าเบาะแสไงเชื่อมโยงไปถึงตัวของโบรูโตะยังไงล่ะแล้วก็มีการระบุไว้ว่าเหล่านินจาซึนะกับนินจาโคโนฮะเนี่ยต้องเผชิญกับพฤกษาเทวมนุษย์2คนที่ยังไม่เปิดเผยฝีมือที่ถ่องแท้ของเขานั่นเองนะครับก็เป็นการจบไปสำหรับในตอนนี้เนาะที่มีการหลุดออกมานะครับผมก็เรียกได้ว่าทั้งสนุกแล้วก็มีดราม่าเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้าด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของซูมิเระซาราดะบุรุโตะนั่นเองเรื่องนี้เนี่ยซาราดะจะตัดสินใจยังไงเดี๋ยวเราติดตามชมตอนต่อไปก็สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วมีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดพูดถูกยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วสวัสดีครับ